สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาไหว้ อ่า ปู่องค์ดำแสนศิริจันทรานาคราชนะคะ กับแม่ย่ามณีจันทรานะคะ ที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนให้บูชานะคะ พวงมาลัย ตรงข้างหน้านะคะ พอเราบูชาเสร็จเราก็ ไปจุด ธูปนะคะ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะ จะมีธูป เสี่ยงดวง อ่าแนบมาให้กับ ธูปที่จะมาไหว้ องค์ปู่กับองค์ย่านะคะ ที่นี่ก็สร้างมา ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คนก็จะมากราบไหว้บูชาขอพรหรือว่ามาบนเยอะมากนะคะ นักร้องที่มีชื่อเสียงก็ มากันเยอะนะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้า พวกขายออนไลน์ ขายของก็จะมาบนเยอะ ก็จะมาถวาย เป็นพวกพวงมาลัย ขององค์ปู่องค์ย่านะคะ มารำถวาย เยอะแยะนะคะ ทุกวันพระที่นี่ อ่า เจ้าของท่านก็จะเป็น อ่า คุณเจ แล้วก็คุณหนึ่งนะคะ ท่านก็จะพา ญาติธรรมทั้งหลายทุกคนนะคะ ที่ศรัทธาในองค์ปู่กับองค์ย่า สวดมนต์ ไหว้พระกันทุกวันพระนะคะ ที่นี่ส่วนแอดเองก็เคยมาร่วมสวดมนต์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะห่างจากตัวอำเภอวาริน ไม่ไกลนักนะคะ การเดินทางมาก็สะดวกนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูรอบๆนะคะ บางคนก็ได้โชคลาภจากการจุดธูปก็มีนะคะ ช่วงหนึ่งแอดมาก็ อ่า คุณเจท่านจุดธูปก็ ก็ถูกนะคะ ก็มีได้กัน ไปมาแก้บนเยอะ ถูกรางวัล ใหญ่ๆก็เยอะนะคะ ส่วนศาลข้างๆก็จะเป็นของปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานะคะ ข้างๆจะมีต้นชะโนดนะคะ ที่นำมาจาก อ่า คำชะโนดมาปลูก เดี๋ยว ท้ายๆคลิปแอดจะพามาดูชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ย่าชัดๆนะคะ ตอนนี้เป็นกลางวันแดดจัดนะคะ คนก็จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเย็น อันนี้ก็ เป็นพระแม่ธรณีที่นี่นะคะ บางคนก็มีความเชื่อกันว่าการจะบูชาพญานาคให้เห็นผลก็จะบูชาพระแม่ธรณีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่วัชรินทร์แล้วก็องค์ปู่ผู้ชงนะคะ อันนี้แอดมารอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนั้นแอดมาตอนตอนค่ำก็มาไหว้ตอนที่เปิด เปิดลานตรงนี้ใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็จะมีปล่อยปลานะคะ ใครสำหรับใครที่อยากทำบุญปล่อยปลาก็สามารถนำมาปล่อยที่นี่ได้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นชะโนด
สาธุลูกขอถ่ายอันนี้เด้
สวยนะคะ
อต้นชะโนด
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น ส่วนต้นชะโนดมีความเชื่อกันว่า อ่า นำไปปลูกนอกเกาะชะโนดไม่ได้นะคะ มีใครอาจจะเอาไปเพาะหรือไปปลูกก็จะตายนะคะ แต่ที่นี่ท่านน่าจะมีบุญสัมพันธ์นะคะ อาจจะไปขอ เห็นคุณ อ่า คุณเก่ง คุณหนึ่งนะคะ กับคุณเจเคยเล่า ได้อัญเชิญมาจากคำชะโนดนะคะ อ่า สำหรับที่นี่นะคะ คลิปนี้ใครที่เห็นแล้วอยากมาขอพรองค์ปู่องค์ย่าก็สามารถมาได้นะคะ จับ จี พี เอส มาได้เลยนะคะ ห่างจากตัวเดชอุดมไม่ไกลนะคะ ประมาณกิโลครึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับ อ่า ใครที่เห็นและติดตามก็สามารถมาได้นะคะ ท่านที่นี่กำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ก็สวยงามเป็นอีกแห่งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าแอดจะหาสาระดีๆมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ